Civic FB คันนี้นะครับ เลขไมล์น้อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยซื้อรุ่นนี้มาเลยนะครับ รถเนี่ย โอ้โหโฉมนี้ผ่านมาหลายปีนะ แต่เลขไมล์แค่ 68,000 กิโลแท้ๆ เท่านั้นนะครับ น้อยจริงๆ ไม่เคยซื้อน้อยขนาดนี้เลยนะ แล้วก็เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออปชันเป็นตัวท็อปสุดด้วยเนาะเป็นตัว 1,800 E Airbag ABS นะครับ ก็ถือว่าออปชันมาเต็มนะครับ เบาะไฟฟ้าภายในสีดำนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ Minor Change เรียบร้อยแบบนี้ ยังไม่พอนะครับ ชุดแต่งก็หล่อลงตัวมากด้วยนะครับ ใครชอบสีเข้มๆนะดุๆนะครับโหดๆคันนี้ถือว่าลงตัวมากนะครับ ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตนะครับโมดูโลรอบคันหล่อๆเนาะล้อแม็กก็เป็นสีดำด้วยนะครับ ของลายเอ็นไกนะ ขอบ 17 นิ้วแบบนี้นะครับ มีการโหลดตี้ลงมาเล็กน้อยจัดทรงให้มีความสวยงามด้วยนะครับถือสวยมากด้านข้างสเกิร์ตนะครับ หล่อลงตัวแบบนี้นะดิสเบรก4ล้อนะครับ สปอยหลังติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับเฮดแดงนะครับหรือจะเป็นตัวนี่สเกิร์ตด้านท้ายเนาะที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็มีตัวตารางรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้ด้วยนะมาพร้อมใบท่อสแตนเลสนะครับโหถือว่าลงตัวเลย ข้างในนะครับก็เป็นรุ่นท็อปเนาะจะได้เบาะนะครับเป็นปรับไฟฟ้ามาจากโรงงานเลย แล้วก็โทนเป็นสีดำเรียบร้อยนะ เพราะว่าเขาเป็นตัว minor change ใช่ไหมครับเฮดแดงนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเนาะ multifunction พร้อม cruise control นะครับมีจอนะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยแล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้ให้ด้วยเนาะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ท็อปเนี่ยแอร์จะเป็นแบบปรับธรรมดานะไม่ใช่ดิจิตอลนะครับเลขไมล์เนี่ยอย่างที่บอกไปน้อยจริงนะครับแค่ 68,000 กิโลเท่านั้นนะครับและอีกอย่างนึงที่ผมชอบนะครับรุ่นนี้เขาเป็นแบบ push start เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องคอยใส่กุญแจขันแล้วนะครับโหถือว่าออปชันนี้เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น FB ที่ต้องขันสตาร์ทนะครับ มาดูโครงสร้างนะ แล้วเครื่องยนต์นะครับก็โห68,000ผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างสดอยู่แล้วล่ะนะครับ รถปี 15 นะ เป็นตัว change ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเป็นตัว Civic FC นะครับโฉมนี้ผมว่ายังหล่ออยู่นะ ก็ราคาไม่แพงแล้วด้วยนะครับ นี่เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะครับ แล้วก็ดูแลง่ายๆ ไม่จุกจิกเหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างหลักคันนี้มันตรวจสอบมาหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคานหน้าคานกลางนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็เป็นตัวคานเดิมจากโรงงานนะครับ ฝาโปร่งนะครับโลโก้น้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็บาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นรถหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าโฉมนี้ปีนี้ไม่ได้เจอแบบนี้บ่อยๆนะครับ แล้วชุดแต่งพอใส่กับสีดำนะครับ ล้อดำนะครับ สเกิร์ตสีดำแบบนี้ผมว่าค่อนข้างลงตัวนะครับ มาฟังราคาดีกว่านะ คันนี้ FB นะครับ 1.8 นะครับ E Airbag ABS นะครับ ผมเสนอขายนะให้เพียง 428,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เลขไมล์68,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แท้ๆนะ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์นะครับ ออกรถเพียงบาทเดียวเหมือนเดิมด้วย แล้วก็ผ่อน 7 ปีนะครับ ได้ถึงยาวๆกันเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าซื้อรถตาลต้องได้ทรงนี้แหละนะครับ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน